ข้าวสาลีบ่แม่นข้าวโพด อันนี้เด้อยังขนมยังเดี๋ยวนี้
เออก็โทษสาลี
ว่าผู้ใดมักขมๆแล้วแม่นเด้อนี่เด้อ <laughs> ต้องขมๆว่าให้ซื้อซวยหวะ ซาวคือเดียว ว้าย ซาวไปซาวมา สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังเมืองนากาย <laughs> อ่า ออกสวยหน่อยนึง เพราะว่า มื้อนี้ตอนเช้าฝนตก พอสวยๆมาจึงมีแดด นะ ก็ เอาตรงๆเลยแหละ <laughs> ก็บ่อยากบ่อยากตากฝนเพราะว่าปากตากฝนมาหลายมื้อเลยเด้นะเส้นทางจาก ท่าแขก อ่าสิไปเมืองนากายก็อยู่ประมาณหม่องเจ็ดสิบปลายหลัก หนทางเนี่ยสุดยอดเลย นี่เป็น เส้นทางที่ เฮาเองนี่บอกหมู่เพื่อนว่าเป็นเส้นทางที่งามที่สุดอีกเส้นหนึ่งของประเทศลาว เพราะว่า โอ้วิวทิวทัศน์นี่สวยงามหลาย จะมีภูเขาสลับซับซ้อน นะเพราะฉะนั้นก็ยกให้เป็นเส้นทางที่มีความสวยงามนั่นนะ อีกเส้นหนึ่งของประเทศลาว <laughs> อ่าสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่า เป็นเกินว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวนี่หลายๆจุด นะ จนให้ชื่อว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ The Loop หรือว่าการท่องเที่ยวแบบวงมนหรือวงกลมนั่นแหละเนาะ อ่าหมู่เพื่อนถ้าหากว่าได้มาเที่ยว อ่า แขวงเกินว่าแขวงคำม่วนนะก็อย่าลืมแวะมาเส้นทางดังกล่าวนี้ สวยสดงดงามหลาย แต่การขับรถในการมาก็อยากให้หมู่เพื่อนได้ระมัดระวัง เนื่องจากว่าเส้นทางดังกล่าวนี่ก็สิมีรถบรรทุกหนักเนาะค่อนข้างจะหลายอ่าตอนนี้เรากำลัง อ่าผ่านถ้ำ ป่า <laughs> ถ้ำป่าฟ้าหรือว่าถ้ำหนองเสื่อมหรือว่าถ้ำพระอ่า นี่เพราะนั่นก็คือให้หมู่เพื่อนได้ระมัดระวัง นะเพราะว่ารถบรรทุกค่อนข้างจะหลาย แล้วก็ค่อนข้างจะแล่นไวแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ อ่าสะดวกนะ แล้วก็สวยงาม <laughs> ก็บ่อยากให้มีความเพลิดเพลินในการเดินทางปานใดอยากให้หมู่เพื่อนนี่เบิ่งถนนหนทาง <laughs> ดีๆไปเบิ่งแต่วิวทางข้างนี่โอ้อันตราย <laughs> อย่างอย่างเฮาตอนนี้คือกันแหละพยายามเบิ่งแต่ภูผาป่าไม้เพราะมันงามหลาย ก็ บ่ได้มาดนนะประมาณหม่องอ่าสามเดือนสี่เดือนนี่แหละบ่ได้มาเส้นนี้ สุดยอดเลย อ่าถือว่าเป็นเพิ่นว่า การเดินทางนี่ บ่แม่นว่าเราสิไปหาจุดหมายปลายทางอย่างเดียว ที่แบบว่าเป็นจุดที่เราแบบมีความสุข แต่ว่า ระหว่างการเดินทางนี่อาจจะสร้างความสุขให้เราได้หลายกว่าก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเนาะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในระหว่างการเดินทางนี่ไปนำจะดีหลาย จากจุดหมายปลายทางของเราคือเมืองนากายเราก็จะได้แวะ ที่พลาดบ่ได้นั่นก็คือ <laughs> ตลาดขายเครื่องป่าของดง นะเดี๋ยวเมื่อฮอดแล้วเราสิแวะหันแต่ว่าตอนนี้ให้หมู่เพื่อนไปชมภาพบรรยากาศอันสวยงามของเส้นทางระหว่างเมืองท่าแขกไปยังนากายสะก่อนสุดยอด ไปฮอดแล้ว ไปหาหยังกินกัน มีหยังกินเนาะ เอ๊ะเป็นตลาด ตลาดชาวบ้าน โอ้อันนี้กินบ่ได้ อันนี้หอยหอยหอย โอ้ข้าวโพด
ข้าวโพดไอ้เอ้ยข้าวสาลี
อืม ข้าวสาลีบ่แม่นข้าวโพด อันนี้เด้อมีหยังขนมหยังเดี๋ยวนี้
เออข้าวโพดสาลี
ว่าขายจั่งใดตัวนี้เจ้า
ห้าพัน
อันหนึ่งห้าพัน โอ้ แพงปานนั้นว่ะ
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
แอน
อ่า อันนี้ใส่ใส่แป้งบ่คือจั่งใดนี่
ใส่แป้งใส่สาลี
ใส่แป้งใส่สาลี อันนี้ได้ห้าพันกีบ <laughs> ถ้า
ขายตลอด
ถ้าถ้าอันนี้ได้สนั่นนี่
สามพักนี่เศร้าพัน
สามพักสามพัน ถ้าเป็นนั่นได้บัดนี้
คือกันเก้าพัน
นี่ อันนั้นก็ สามพัน เอ่อเอาอันนี้ได้สนั่นนี่
อันนั้นสิบพัน
อ้าวมันคือต่างกันขนาดน้อยๆมันน้อย
มันน้อยมันน้อย
โอ้ อ่า เอา เอาตัวนี้ เออ เอาเอาเอาตัวนี้สามพักสามพันมันบ่ เอาสองอัน แล้วเอานี่อันหนึง เด้ เออมันจังสิกินได้ มันจังได้ซีมเด้เนาะ อ่า อ่าสาวพันสาวพัน อ่ะเลือกเอา
ก็สิทอดเงิน
<laughs> เจ้าอ่าขอบใจขอบใจเพิ่นซ่อนให้ เด้ กันหิว กันหิวกันหิว
ขอบใจเด้อ
เจ้าขอบใจเดี๋ยว มีหยังอีกเนาะกินเนาะ มีหยังอีกเนาะกินปลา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  โอ้คันเมื่อบ้านนี่ซื้อแท้แต่มันสิไปหม้องอื่นอยู่ <laughs> เจ้า โอ้อันนี้ก็ปลาคือกันปลาในปลาใน ปลาในอันนี้หน่อไม้ เอาไปแกงวะ <laughs> เออเอ้าสบายดี เจ้าจะขึ้นเมื่อพุ่นแล้ว แม่ล่ะจะขึ้นเมื่อพุ่นละ เอ่อมื้ออื่นมื้ออื่น อ่า แม่นละมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปโอ้ได้หน่อไม้ไปแกงแกงใส่หยังเอาหน่อไม้นี่
แกงใส่ปลาใส่ชิ้น
เอาปลาใส่ปลาใส่ซีนเนาะเออเอาแซ่บๆเด้อซั่นเด้อ <laughs> เอาแซ่บๆแซ่บๆโอ้โห ทางพี่ผู้ใดผู้ใดมักขมๆแล้วแม่นเด้อนี่เด้อ <laughs> ต้องขมๆ เออต้องขมๆเอออันนี้ขมแท้ตัวนี้นี่ขมแท้นี่นะ เอ้
เฮ็ดถ่านคือว่าไปหนึ่ง
หมากฟักไซ ฮะ
เฮ็ดถ่าน
เห็ดธาตุ
แม่นเฮ็ดถ่านไปหนึ่ง
โอ้ เห็ดทานเอาไปนึ่ง นะแต่ตัวนั้นตัวนั้นเอาไปอบนั่นน่ะเนาะอันนั้นไปอบอบได้ <laughs> เจ้า
ไปไปต้ม
หอยไปต้มโอ้ได้กินแล้วนี่ ได้ได้แล้วตัวนี้นะ ก็สิประมาณนี้แหละเพิ่นก็สิมีหลายๆอย่าง นะ แมนแมนแมน อันนี้อันนี้อันนี้สิ้นอย่างเจ้าแดงๆแลน
แล่นแล่น
อ่าเสียดายเด้ เสียดายเด้ <laughs> เสียดายมื้อนี้มุยไผมุยไผครัวเด้ซื้อเด้นี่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  เออ ซื้อหน่อไม้ซอยเจ้าอ่ะ โอ้ หน่อไม้หน่อไม้ มีผู้แก่งติ อ่าทั้งนั้นแม่นบักหอย อ่าอันนี้ทางบักหอยเด้อ โอ้ปลา ปลาในปลาใน อืม ฮะ หวา ให้ซื้อซวยหวา แล้วไม่เท่าขายจังได
ว่าว่าเช้า
สาวพัน อ๋ออันนี้อันนี้เอาแล้วสาวพัน แล้วแล้วแล้วโตนี่เด้ ฮะ ซาวคือเดียว ห่วย ซาวไปซาวมาอ่าเอาซื้อซวยซื้อซวยซะนะเอาตัวนั้นเพราะว่าตัวจี้เอาแล้ว เออเอาตัวนี้อ่าซาวไปซาวมาเมตู้ว่า
ซาวไปซาวมาเลยแล้วก็ได้
อืม ซาวไปซาวมาเลยก็ได้เนาะ แมน เออเอาเอาถุงเปล่าอันนึงไว้ใส่เปลือกมันในเด้อ เจ้า เอา สาวพัน เด
ขอบใจหลาย
ขอบใจคือเดียว ว่ายมื้อแรงสิบ่ได้กินข้าวได้กินแต่สาลีได้นี่นะ
ขอบใจขอบใจหลาย
เจ้าจะได้กินแต่สาลีได้นี่นะ <laughs> ถ่ายถ่ายรูปเมตู้แล้วขอเอารูปเมตู้ลงอันเฟซในเด้อ เจ้า อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้มีคนมีคนซื้อไปแล้ว <laughs> มีคนซื้อไปแล้วแต่กินแต่ตัวนี้ละมื้อนี้ เจ้า
ๆกินซีรีส์แล้วไปกินข้าวแรงเลยมาแรง
แม่นบ่ได้กินข้าวแรงเลยนี่นะซื้อซอยเมตู้เพิ่น <laughs> อ่าทางนี้กล้วย เด้ โอ้คนตรวจๆเลย เป็นตาแซ่บเนาะคนตรวจๆเลยนี่นะ <laughs> แน่ ถ้าถ้าแซ่บเราจะกลับมาซื้อใหม่เด้ถ้าบ่แซ่บเราจะมาส่งคืนเด้อ
แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน
บ่ย่านดอก
<laughs> บ่ย่านดอกเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละ เอ้ <laughs> บ่กินข้าวแรงเด้อมื้อนี้ กินสาลีนี่ก็พอละเนาะผู้สาวเนาะ <laughs> อ่า ก็เป็นจุดแวะถ้าหากว่าหมู่เพื่อนได้เดินทางมา นากายอืมตลาดหม่องนี้ก็มีหลายๆอย่าง <laughs> เดี๋ยวจากนี้ไปก็จะเดินทางต่อไปสู่เมืองนากายบัดนี้ ลาหมู่เพื่อนไปก่อน เอ๊ะ อาหาร <laughs> บ่ต้องกินข้าวแล้วมื้อนี้กินสาลีแล้วมื้อนี้ อ่าหมู่เพื่อนสบายดี สนับสนุนการเดินทางโดย